สวัสดีบาร่านะก็ เป็นไงบ้างจำชื่อนี้ได้ไหมเรา ตั้งให้แล้วมันก็ได้ใช้จริงๆด้วยสำหรับ Earth เนี่ย Earth Earth โอเค Earth นี่เอาให้มันถูกต้องสำเนียงถูกต้องก็สำหรับ Earth นะ เห็นยืนปากเหวมาหลายครั้งละหลายวีคพี่2 ครั้งพี่ออกเลย แต่เอิร์ธ3 ครั้งแล้วเอิร์ธยังไม่ออก
สี่แล้วครับพี่
ก็ ว่างๆก็ออกมาก็ได้นะพักผ่อนบ้างอะไรบ้างจะไม่เครียดจะไม่เครียดจะไม่เครียดโอเคว่า
พี่ครับ
ก็จะเป็นคนที่เก่งเว้ย หน้าตาดีสูงยาวเขาดีหล่อแล้วก็เสียงดีด้วย อะไรที่มันพัฒนาและเห็นร่างตัวเองได้เรื่อยๆอ่ะก็ทำต่อไป พักผ่อนบ้างอย่าหักโหมอย่าไปนอยกับโจทย์อย่าไปคิดมากเพราะเวลาเราเห็นคิดมากอ่ะมันแบบ มันทำให้เรากังวลไปด้วยเว้ยมันทำให้เราแบบ คิดมากตามอะไรเงี้ยแต่เวลาวันไหนที่เอิร์ธมั่นใจและร่าเริงอ่ะเราว่าเอิร์ธอ่ะดูดีดูเท่ดูหล่อมาก ดูน่ารักดูแบบ น่าอยู่ด้วยอ่ะเราถึงเข้าใจว่าทำไมน้องเหมียวถึงแบบว่าตามติด เราก็เข้าใจ feel นั้นตอนนี้เราอยู่ในบ้าน เขาเขียนแล้วเนี่ยอยู่ในบ้านเราอาจจะทำไม่ได้แต่นี้เราออกมาแล้วเราพูดได้ว่า แกปลื้มนะไม่แพ้น้องเหมียวนะ แต่ว่าก็เป็นพี่ที่ดี เป็นพี่ที่ดีให้กับน้องแล้วก็ตั้งใจพัฒนาตัวเองต่อไปวันนี้นายเจ๋งมาก กับคอนเสิร์ตของ ซูเปอร์จูเนียร์ใช่ป่ะ เราก็บอกโอ้นายเท่ดีนายเจ๋งดีพยายามฟิตหุ่นไว้นะเว้ยเพื่อออกมาจะได้พร้อมทำงานลุย ดังขอให้ ประสบความสำเร็จพัฒนาต่อไปจ้า
วันนี้เห็นแบบว่าใส่ที่มือเลยของพี่เอิร์ธแล้วพูดอย่างเงี้ยตอนวาดเล็บอะ